Top of the World วันนี้ต้อนรับการเปิดประเทศญี่ปุ่น เที่ยวกันแบบไม่ต้องใช้วีซ่า เราจะพาไปแนะนำที่เที่ยวญี่ปุ่นกันอย่างจุใจ ชื่นชมธรรมชาติในญี่ปุ่น หาดทรายสีขาวที่ชิราฮามะ ชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆ ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ ที่หุบเขาโครันเค และจุดใบไม้เปลี่ยนสีช่วงสุดท้ายของญี่ปุ่น ที่เกาะชิโกกุ แถมด้วยความรู้ที่น่าสนใจของนิกายต่างๆ ในญี่ปุ่น ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับรายการ Top of the World กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้คุณวิเทียนมุตามระอยู่ในระหว่างการล่องเรือนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นในทริปของหมอก้องซึ่งคืนนี้แล้วนะฮะใช่ไหมอัน
ใช่ครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ยังไม่เปลี่ยนชุดเลย
ตกใจเจอกันอีกแล้วฮะ พอดีว่าแช่ออนเซ็นยังไม่เสร็จครับ
ไอ้คืนนี้คุณต้องใส่ชุดนี้เดินทาง
ต้องแช่อีกรอบหนึ่งฮะ
เอาชุดนี้เดินทางเลยไหม
ชุดนี้จะต้องไปเลยฮะ คืนนี้เลยครับผม
<laughs> โหทริปทริปคุณหมอกล้องนี่ก็เกือบสี่สิบท่านนะสี่สิบกว่าท่านนะฮะ
ครับ สองบัสเลยนะฮะ
สองบัสนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าท่านพลาดนะฮะทริปคุณหมอกล้องเนี่ยนะฮะเรามีอีกทริปหนึ่งนำเสนอนะฮะก็คือช่วงวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ไปวากายาม่า
เอาช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟรีวีซ่าญี่ปุ่นแล้วนี่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนึกอยากจะไปก็สบายแหละไม่ต้องทำวีซ่านะฮะแล้วก็ถ้าท่านฉีดวัคซีนครบก็ไม่ต้องไปตรวจ
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์แต่ว่าถ้าท่านยังอยากจะไปแต่ว่าวัคซีนไม่ครบก็ไปตรวจนิดหน่อยเสียตังค์พันกว่าบาท
อือฮึ ครับผม
นะฮะแล้วก็สบายๆแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะฮะเมืองวากายาม่านี่เป็นไง
ครับ วากายาม่าจริงๆแล้วถือว่าเป็นเมืองที่มีความสวยงามขึ้นชื่อทั้งในเรื่องของธรรมชาติ วัฒนธรรม และก็ของกินนะครับ
อืม
แล้วก็โซนนี้บอกว่าโอซาก้าอยู่นี่ใช่ไหมฮะ โอซาก้านี่นะครับ ทางตอนใต้ของโอซาก้าทั้งหมดที่เป็นเวิ้งและแหลมอิเซะ
ครับ
และแหลมนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นดินแดนอารยธรรมแห่งหนึ่งนะฮะของญี่ปุ่นเลยนะครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่เมื่อก่อนนะครับช่วงสงบสุขเส้นทางนี้เป็นเส้นทางสำหรับเจ้าเมืองที่จะมาเที่ยวมาชมความสวยงามของธรรมชาติจะมีสถานที่หนึ่งครับเรียกว่าน้ำตกนาชิ
ครับ
น้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่มีความสูงเกือบร้อยเมตรนะครับ ตัดกับเจดีย์สามชั้นที่เป็นสีส้มๆ ยิ่งไปในช่วงที่เขาเรียกว่าท่ามกลางธรรมชาตินะที่เต็ม นะครับไปด้วยสีสันเนี่ยนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆโซนนี้แล้วโซนนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นโปรแกรมที่เราจะไปในโซนของทางเรียกว่าตอนใต้ของทางโอซาก้าเนี่ยนะครับผม
อืม ครับ
ก็จะมีเขาเรียกว่าหาดทรายสีขาวชิราฮามะหาดทรายสีขาวของญี่ปุ่นมีไม่กี่โซนครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเป็นเกาะกลางทะเลนะครับอยู่กลางมหาสมุทรจะไม่ใช่อยู่เป็นทะเลที่ท่ามกลางล้อมรอบที่เรียกว่าซีหรือทะเลแบบบ้านเราว่าจะอ่าวไทยหรืออันดามันแต่ว่าถ้าเป็นทางญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมหาสมุทรเพราะฉะนั้นตรงจุดที่เป็นชายหาดเนี่ยหายากมาก
อืม ครับ
แต่จะมีแค่ตรงโซนนะฮะตรงโซนนี้เท่านั้นที่จะมีโซนชายหาดสีขาวที่เมืองชิราฮามะ
ครับแล้วเราก็จะไปกันที่เมืองโทบะเป็นเมืองที่กำเนิดของไข่มุกมิกิโมโตะนะฮะเราจะได้เห็นวัฒนธรรมการงมมุกอ่ะ
ครับ งมมุกงมมุก
โดย สุภาพสตรีทั้งนั้นนะฮะก็จะใส่ชุดสีขาวนะ
ครับ ครับ
ค่อยๆลงไปแล้วงมขึ้นมาแล้วก็มีสร้อยไข่มุกของมิกิโมโตะเนี่ยจำหน่ายในราคาหลากหลาย
ครับ ครับ ราคาหลากหลายราคาหลากหลายนะครับ
นะฮะราคาที่หลากหลายนะครับนอกจากนั้นก็จะมีศาลเจ้าอิเซะ
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็เรียนทุกท่านหลายครั้งแล้วว่าศาลเจ้านี้เนี่ยเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่มีความสำคัญที่สุด
เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นศาลเจ้าที่เป็นแม่ครับ Mother of Shrine นะครับก็คืออ่าศาลเจ้าหลักเลยของชินโตเลย
<laughs> เหมือนเหมือนศาลหลักเมืองที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ
ครับผมใช่ครับอันนี้คือศาลเจ้าใหญ่และเก่าแก่มาก
ก็ถือว่า มีความสำคัญสูงสุดนะฮะซึ่งก็จะได้ไปกราบไหว้ขอพรแล้วก็ได้ไปดูศิลปะต่างๆนะครับ
ครับ จริงๆแล้วโปรแกรมนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่าเจาะลึกตรงโซนวากายาม่าโดยแท้เลยของ
แล้วก็จริงๆเนี่ยทริปก่อนหน้านี้ที่พวกเราไปเมื่อประมาณสักปลายเดือนกันยานะเมื่อทริปก่อนเนี่ยเพิ่งผมเพิ่งกลับมาเนี่ยองุ่นชายมัสกัตก็เป็นผลไม้ที่เป็นบุฟเฟ่ให้ให้เลือก้
ครับ โอ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปในช่วงลูกพลับเนี่ยนะฮะพวกเราก็คุ้นเคยแต่ลูกพลับนะแต่จริงๆอ่ะชายมัสกัตก็ออกแล้วเหมือนกัน
ครับ
เพราะนั้นก็จะได้ชิมทุกอย่างเนี่ยหลากหลายแล้วก็เช่นเคยนะก็โรงแรมที่พักก็จะเป็นออนเซ็นนะฮะแล้วก็เราก็กลับเข้ามานอนอยู่ที่โอซาก้าก็มาช้อปปิ้งกันอยู่ที่ซินไจบาชินะฮะ
อืม ครับ ครับ ก็คือจะเป็น เรียกว่าถนนช้อปปิ้งนะฮะใจกลางเมืองโอซาก้าที่เป็นถนนคนเดินเทียบใต้หลังคาฮะอะไรคนนึกภาพออกนะเดินยาวๆเลยช้อปปิ้งแบบมีทุกแบรนด์ที่คนไทยชื่นชอบครับผม
ครับ <laughs> ครับรวมทั้งป้ายนักวิ่ง
นักวิ่ง
<laughs> แปลกมากนะไอ้ป้ายนี้เนาะเห็นป้ายนี้ไม่ได้ต้องถ่ายป้ายอื่นสวยๆกว่าเยอะก็ไม่ถ่ายกัน
ใช่ฮะ
นะครับอันนี้บินโดยสายการบินไทยนะฮะนอกจากวากายาม่าแล้วเราก็จะมีทริปของซากุระหลงฤดู
<laughs> ครับ ครับ ซากุระหลงฤดู
มันเป็นยังไง
<laughs> นะครับจริงๆแล้วซากุระหลงฤดูเราจะเรียกว่าโอบาระซากุระครับนะฮะ
อ๋อ
จะเป็นซากุระดอกเล็กๆครับมันจะไม่ใหญ่เท่ากับดอกซากุระในช่วงของสงกรานต์นะที่เราไปเที่ยวกันจะออกเฉพาะในช่วงฤดูกาลที่ปิดฤดูเท่านั้น
ครับ
<laughs> ก็คือช่วงออทัมนะครับผมก็คือหลังจากที่ใบ เขาร่วงหมดแล้วเขาจะออกดอกก่อน
ครับ
พอดอกร่วงปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นสัญญาณบอกว่ากำลังจะหมดช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว
ฮะ
ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนี่คือโอบาระซากุระที่นี่จะเป็นการท่องเที่ยวของแถบจังหวัดนางโงย่า
อืม
นะครับผมซึ่งโซนนี้เนี่ยนะครับเป็นโซนที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ขึ้นชื่อเป็นอันดับต้นๆของประเทศส่วนโอบาระซากุระเนี่ยนะครับผมเป็นอะไรที่หนึ่งเดียวในญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับผมที่ถ้าเกิดว่ามาในช่วงของ
ครับ
autumn นั้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเองนะครับก็แห่แหนกันไปดูนะฮะไม่ใช่แค่ต่างชาติอย่างเดียวนะครับ
ก็คือช่วงนี้เนี่ยนะฮะซึ่งจะเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยในอยู่ในจุดที่กำลังพีค
ถือว่าเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่หลายๆพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
แถวแถวรอบๆโตเกียวอ่ะ
มีใบไม้เปลี่ยนสีแล้วทั้งโตเกียวเกียวโตโซนนี้
ครับ
นะครับผมเรียกว่าโซนกลางๆหน่อยโซนแผ่นดินตรงช่วงกลางๆของประเทศเนี่ยนะครับจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีในช่วงของพฤศจิกากันเขาเรียกว่ากันแบบดาดเดือนเยอะไปหมดเลย
<laughs> แล้วก็เที่ยวอยู่ในธรรมชาติเนี่ยสองสามคืนเลยนะ
ครับ
ออนเซ็นนะ
ครับ
ในอากาศที่เย็นแล้วตอนนั้นหนาวแล้วล่ะนะแล้วก็อยู่กับบรรยากาศที่สวยงามของญี่ปุ่นลองไล่ดูซิว่ามีที่ไหนบ้างที่เป็นทุ่งธรรมชาติ
ครับครับ ครับผม
คุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ยคุณต้องอ่านได้ชัดเจนอย่างเนี้ยนาบานาโม <laughs> เนี่ยถ้าถ้าอ่านไทยก็ต้องเป็นนะโมแล้วเนี่ยอ่า
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือขาไปนะครับเราจะไป flight ลงที่สนามบินเซ็นแทรที่นางโงย่า
เอานางโงย่า
ใช่แต่ว่าขากลับครับเราจะกลับที่ฮาเนดะครับ
ฮาเนดาอีก
ฮาเนดะใจกลางโตเกียวเลยซึ่งเดินทางใกล้กว่าเดิมโปรแกรมนี้นะครับเราไปลงที่เซ็นแทรปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะพาไปเที่ยวเขาเรียกว่าหุบเขาโคลังเคเออเคยได้ยินไหมฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินที่นี่อันบอกเลยว่าเป็นจุดพีคที่สุดมากๆของการชมใบไม้เป็นสี
อืม ครับ ฮ่า
มันจะเป็นลำธารหุบเขา มีสะพาน มีต้นไม้เปลี่ยนสีที่เรียกว่าต้นโมมิจิ
อืม
ก็คือใบเมเปิลใบเล็กเนี่ยเต็มภูเขาเลยครับพี่แม็ก
ได้ล่องเรือไหม
ใช่ครับ เรือเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ในปริมาณน้ำที่ล่องเรือได้นะครับผม มันเป็นลำธารเล็กๆ น้ำเลี่ยลำธารไปเรื่อยๆนะครับผม และสองข้างทางเนี่ยเป็นต้นโมมิจิไม้เป็นสีเนี่ยเต็มเลยครับพี่แม็กครับมาที่นี่นะฮะ
อืม
นอกจากนั้นนะครับก็คือน่าจะเป็นช่วงที่เขาจัดช่วงเทศกาลพอดี
ครับ
ก็จะมีของกินของขายเป็นเต็นท์ญี่ปุ่นของย่งของย่างทาโกยากิอะไรพวกนี้ครับเต็มสองข้างทางเลยนี่คือเป็นเทศกาลการชมโมมิจิของโคลังเค
แล้วก็จะมีสะพานเอนาเคียวล่องเรือชมเอนาเคียวแล้วก็
นะครับ ครับ ครับ
ชิราคาวาโกะ
ใช่ครับที่เอนาเคียวเนี่ยก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่คล้ายๆกับเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับเขื่อนมีการล่องเรือชมใบไม้เปลี่ยนสีที่มันขึ้นสองข้างทางเนี่ยถือว่าเป็นสองข้างทางอะสองข้างของเลียบแม่น้ำ
อ่า ครับ
นะครับอันนี้คือสวยงามมากเลยไหมก็คือเรียกว่าโซนนาโกย่าเนี่ยเอาง่ายๆถ้าใครชื่นชอบเรื่องของออทัมหรือใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยนะครับน่าจะตอบโจทย์มาก
คือ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบ คือชอบสะพานกับชอบแม่น้ำ เราสังเกตดูว่า
ครับ
ออกไปตามชนบทตามเมืองต่างๆเนี่ยเขาจะมีสะพานแล้วก็ก็จะมีร่องน้ำเพราะว่าเขาอยู่กับธรรมชาติ
ครับ ครับ
เพราะนั้นน้ำเขาเนี่ยก็จะสะอาดและทีเนี้ยเวลาที่ใบไม้เปลี่ยนสีหรือว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ทำล่องเรือบ้างสร้างทางรถไฟบ้าง
ครับ
ใช่ไหมให้เราแล้วก็ใช้รถไฟแบบโบราณอ่ะค่อยๆชมไปเพราะนั้นเนี่ยธรรมชาติที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบพอชอบก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกก็ทำให้เราเนี่ยคอยได้ไปชมกับเขาด้วย
ใช่ครับเป็นทั้งกิมมิคการท่องเที่ยวแล้วก็พัฒนาการท่องเที่ยวของเขาเนี่ยนะครับได้ในทุกๆที่ที่สามารถเที่ยวชมความสวยงามของธรรมชาติได้
นะฮะ อืม คือ ครับ หลายท่านเนี่ยที่เคยไปเนี่ยนะอาจจะไปอยู่อยู่ในเมืองใหญ่โดยไม่ยิ่งโตเกียวโอซาก้าหรือเมืองใหญ่เน้นช้อปปิ้งเน้นกินนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านลองไปทริปแบบนี้นะฮะซึ่งอยู่ในป่าในเขาเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทริป
ครับ
นะฮะมันจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเลย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยหลายคนที่ไปกับเราเนี่ยพอออกนอกเมืองไปเนี่ยนะโอ้โหรู้งี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> นะบินประมาณ
ครับ
ห้าหก ชั่วโมงถึงแล้วไม่เกินนะครับแล้วก็ได้ชมธรรมชาติซึ่งช่วงนี้ครับนะฮะถ้าใครอยากชมใบไม้เป็นสีของทริปโอบาลักเนี่ยนะครับยกนิ้วนะฮะเตรียมทุกท่านให้ยกนิ้วตามตอนไปถึงเลยนะครับ
อ่า ทริปนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับท่านที่ไม่ไปล่องเรือแม่น้ำไรกับเรา
ตรงช่วงเป๊ะเลยนะ
เพราะตรงกันเป๊ะเลยนะพฤศจิกายนนะฮะใครจะจองทริปนี้เนี่ยก็อย่าลืมว่าท่านไปแม่น้ำไรนะฮะ
ครับ ครับ หรือเปล่านะไปแล้วหรือเปล่านะ
<laughs> อย่าพลาดนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันต่อครับ
ครับ ครับผม
ถ้าให้ผมฟันธงลงไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไหนที่ใช้ประโยชน์จากพุทธศาสนาเนี่ยในการบำบัดจิตใจในการทำให้จิตใจสงบสุขได้มากที่สุดเนี่ยก็คือ ญี่ปุ่น
ครับ
นะแล้วก็ญี่ปุ่นก็ใช้ศาสนาเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันที่เราเห็นว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาละเมียดละไม นะมีสมาธิมีความเนียบอ่ะ
ครับ
นะฮะนั่นก็คือการฝึกแบบเซน
ต้อนรับการผ่อนคลายเข้าประเทศญี่ปุ่น ไม่ต้องใช้วีซ่า ไปเที่ยวกันในช่วงเวลาที่อากาศดีเย็นสบาย หลากหลายเส้นทางให้ท่านเลือก สะดวกช่วงเวลาไหนไปด้วยกันช่วงนั้นกับ Around the World โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ครับมาถึงช่วงที่สองนะฮะของรายการ Top of the World ในวันนี้นะฮะก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเรามีทริปที่จะไปปีนัง
ครับ
เบตง
ครับ
หาดใหญ่
ครับ
อันนี้ต้องแบบว่าเป็นทริปยอดนิยมที่สุดแล้ว
ของเรา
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 สิบ
นะครับ
สิบกว่าทริปแล้วมั้ง
ยี่สิบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด นี้เป็นทริปที่ไปเบตงครั้งที่
ครับ
สิบเอ็ด แล้วก็ไปปีนังครั้งที่สี่
พูดง่ายๆว่าไปกันแบบว่าเจาะลึกนะฮะเพราะว่าเราจะบินไปที่ปีนัง
ครับ ครับ
นะฮะเที่ยวปีนังเรียบร้อยก็มาเที่ยวที่เบตงเบตงเสร็จก็มาขึ้นเครื่องกลับที่หาดใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ทริปนี้ก็ยังเป็นแบบนี้นะฮะไม่ต้องเปิดโพย
ต้องเปิดโพย
เพราะไปจน <laughs> ต้องต้องเรียนว่าปีนังเบตงหาดใหญ่เนี่ยเป็นเส้นทางคลาสสิกเที่ยวกันมานมนานแล้วล่ะสมัยก่อนก็จะเป็นหาดใหญ่ปีนังเบตง
นะ <laughs> ครับ ครับ
แล้วก็จากเบตงกลับมาปีนัง
ครับ
นะเพราะว่าเบตงมาหาดใหญ่สมัยก่อนเนี่ยมันลำบากมากแต่ทุกวันนี้เป็นสามเหลี่ยมเลยนะฮะแล้วก็พาทุกท่านได้เที่ยวกันสนุกสนุกนะฮะเรียนเชิญนะฮะตอนนี้ก็มีจองเข้ามาสิบกว่าท่านแหละ
ครับ ครับผมปีนังเนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนคิดว่าเฮ้ยอยู่ใกล้บ้านนะครับ
นะ อืม
อาจจะคิดว่ามันจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าบางทีเนี่ยนะครับการไปปีนังเนี่ยนะครับก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่าว่าจะได้กินแบบไหน
ครับ ครับ
อยู่แบบไหนนะครับสำหรับผลตอบรับหรือเสียงตอบรับของโปรแกรมที่เราจัดทุกๆ ครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราได้คัดสรรนะของดีๆนะที่อยู่ในปีนังของอร่อยๆในปีนังนอกเหนือจากนั้นของอร่อยๆในเบตงครับพี่แม็กนะที่ทุกคนจะได้กินแบบลิ้มรสทุกอย่างแบบถึงถึงเครื่องนะถึงเครื่องนะเลยก็ว่าได้นะของทริปนี้
ครับ <laughs> เนี่ยปีนังเนี่ยนะ
ครับ
ปีนังเป็นเมืองที่โดดเด่นนะ
เป็นเมืองมรดกโลกทั้งเมืองครับพี่แม็กยูเนสโกให้เขาเป็นทั้งเมืองที่เป็นสไตล์เขาเรียกว่าบ้านแนวชิโนยูโรเปียนครับ
ใช่ อ่า Blue House
อ่าชิโนยูโรเปียนเราจะไม่เรียกชิโนโปรตุกีสนะเพราะโปรตุเกสเขาบอกว่าไม่ใช่แบบบ้านฉันเลยนะเป็นยุโรปดีกว่า
อืม โห ไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยนะสวยจริง
ครับ
คือสวยสวยจริงๆ
ครับผม
นะหลังจากที่บูรณะเรียบร้อยแล้วก็พอเข้าไปเนี่ยเห็นเรื่องราวของเจ้าของบ้านเห็นภาพเก่าๆนะฮะของภรรยาเจ้าของบ้าน
ครับ
ซึ่ง เป็นสมัยก่อนเนี่ยเฟี้ยวมากมีรถสปอร์ตขับ
ถือว่านำสมัยที่สุดนะครับณสมัยนั้นนะครับ
นำสมัยมาก นะ
แล้วบ้านนี้ก็คือเป็นบ้านของเจ้าของของคนคนหนึ่งฮะที่เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดอดีตนะ
เออ <laughs>
ของประเทศจีนครับ
ครับ
ต้องลองไปดูครับว่าเขาคือใครเขาเป็นคนก่อตั้งอะไรหลายอย่างที่เป็นที่สุดที่สุดของจีน
ครับ อ่า ครับ
นะครับผมเป็นอันดับหนึ่งของจีนมาก่อนเลยคนนี้นะครับ
แล้วก็มีแล้วก็สาเหตุที่มีบ้านที่นี่เนี่ยต้องไปฝังที่โน่น
ทำไมฟังที่นู้น
<laughs> เอาละ
<laughs> บอกสงสัยไว้นะครับฮะ
นี้กลับมาที่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็จะมีอีกทริปหนึ่งนะฮะเป็นทริปที่เป็นพรีเมียมนะฮะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยนะฮะไปกันที่ฮิโรชิมาแล้วไปชิโกกุ
ครับ ครับ
นะแล้วก็กลับมาเที่ยวเกียวโตในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีช่วงสุดท้ายนะฮะ
ใช่แล้วครับผมนะ
ก็คือเราจะไปอยู่ที่เกียวโตเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม
ครับ
ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
ครับ
คือสำหรับผมเนี่ยนะผมว่าเกียวโตเนี่ยมันเป็นเมืองที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยลึกซึ้งที่สุด
อรรอรรถรส
อืม
ใช่ไหม
ลึกซึ้งที่สุด
ครับผม
คือในการท่องเที่ยวของโลกเนี่ยนะฮะเวลาเขาจัด สามสิบ เมือง สามสิบ พื้นที่ที่ดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยที่สุดเนี่ยนะฮะต้องมีเกียวโตอยู่ด้วย
ครับ อยู่ตลอดติดโผตลอด
ติดโผตลอด
ครับ
นะเพราะว่าเขาจะอยู่กับอาคารบ้านเรือนวัดโบสถ์ศาลเจ้าสวยๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมันมีวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของใบไม้เปลี่ยนสีเรื่องของสวนเซนนะฮะ
สวนเซนสวนญี่ปุ่นจริงๆก็คือจะมีต้นไม้
อืม
มีหิน
อ่าใช่
มีน้ำ
มีน้ำมีทราย
สามอย่างนี้เป็นส่วนประส่วนประกอบสามหลักอย่างของสวนญี่ปุ่น
ครับ
นะครับผมก็เรียกว่าแบบเรียบง่ายมินิมอลซึ่งปัจจุบันนี้เป็นอะไรที่นิยมมากๆนะฮะ
<laughs> ครับ
ของคนไทยด้วยนะครับนะ
อันนี้ก็เราจะได้ไป
ซึ่งเส้นทางนี้ก็คือเป็นเส้นทางของฮิโรชิมาชิโกกุเขาเรียกว่าอยู่ในส่วนของโซนภูมิภาคทางค่อนข้างจะใต้แล้วเพราะถ้าใต้สุดคือคิวชูซึ่งเราบินเครื่องบินไปลงที่ฟุกุโอกะโดยสารการบินไทย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆล่องเถิบขึ้นมานะครับผมมาที่ฮิโรชิมานะครับแล้วก็มาที่เกาะชิโกกุชิโกกุเป็นหนึ่งภูมิภาคที่เป็นภูมิภาคที่ถือว่าอาจจะเล็กที่สุดภูมิภาคหนึ่งของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับเป็นทั้งเกาะเลยนะครับผมแล้วก็จะพาไปเที่ยวเกาะโชโดะด้วย
อืม
นะครับข้ามไปทางเกาะอิวาจินะครับผมเกาะนี้จะเป็นเกาะที่เชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคชิโกกุนะครับกับคันไซนะครับจะได้ไปชมน้ำวนนารูโตะน้ำวนนารูโตะแห่งนี้ก็คือถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติระหว่างทะเลนอกกับทะเลในที่มีผลกับน้ำขึ้นน้ำลงนะครับผมที่ทำให้เกิดน้ำวนที่มีอานุภาพมากซึ่งเราจะนั่งเรือกันไปดูครับผมซึ่งเรือเป็นเรือลำใหญ่นะครับผมก็จะพาไปวนดูน้ำวนที่เราเหมือนกับเห็นแบบในในทีวีแบบแบบน่ากลัวน่ากลัวแต่จริงๆแล้วคือปรากฏการณ์ธรรมชาติฮะนะซึ่ง
ฮะ ครับ ครับ <laughs> ครับ
ความเชี่ยวชาญของคนญี่ปุ่นคือขับเรือล่องรอบๆแนวน้ำวนให้เราได้ดูกันนะครับแล้วก็ข้ามไปทางที่โอซาก้า
ครับ
นะครับผมแล้วก็เที่ยวที่เกียวโต
ครับ
นะโปรแกรมนี้คือเจ็ดวันเจ็ดวันห้าคืนถือว่าเป็นเส้นทางของธรรมชาติใบไม้เป็นสีที่ต้องบอกว่า ได้เต็มอิ่มกับความเป็นญี่ปุ่นแบบแท้ๆอีกหนึ่งเส้นทางเลยครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าน้อยมากครับในเส้นทางนี้ที่จะมีโปรแกรมทั่วๆไปออกมานะครับ
ครับ แล้วก็ ถ้าท่านเป็นแฟน Around the World เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะเห็นว่าทริปของพวกเราหลังๆมาเนี่ยนะถ้าสมมติว่าท่านไปกับเราทุกทริปนะ
ครับ
ท่านจะได้เที่ยววัดสำคัญของพุทธศาสนาในแทบทุกนิกายครบหมดเลย
<laughs>
ทริปก่อนนู้นเนี่ยเราไปที่วัดเอเฮจิ
ครับ เอเฮจิ
นะฮะซึ่งถือว่าเป็นวัดนิกายเซนที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะฮะ
เริ่มจุดเริ่มต้นเซนของญี่ปุ่นคือวัดนี้นะครับ
นะครับแล้วก็เป็นวัดที่สตีฟ จ็อบส์อยากจะมาบวชหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปที่เกียวโตเนี่ยก็จะไปวัดของนิกายโจโดนะนิกายรินไซอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าไปวัดเหล่านี้เราก็จะได้ถือโอกาสพาทุกท่านเนี่ยไปสัมผัสพุทธศาสนาแบบญี่ปุ่นซึ่งผมเคยพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าถ้าให้ผมฟันธงลงไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไหนที่ใช้ประโยชน์จากพุทธศาสนาเนี่ยในการบำบัดจิตใจในการทำให้จิตใจสงบสุขได้มากที่สุดเนี่ยก็คือ ญี่ปุ่น
ครับ
นะแล้วก็ญี่ปุ่นก็ใช้ศาสนาเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันที่เราเห็นว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาละเมียดละไม นะมีสมาธิมีความเนียบอ่ะ
ครับ
นะฮะนั่นก็คือการฝึกแบบเซน นะมันเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวัน
ก็จริงๆมันจะเป็นพุทธมหายานฮะเป็นพุทธมหายานมีหลากหลายนิกายครับแต่ว่าเซนเนี่ยเป็นนิกายหนึ่งที่มีคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ใช่ นับถือมาก
นับถือกันเยอะมาก
ครับ
นะครับผมของญี่ปุ่นนะครับก็คือพุทธมหายานของญี่ปุ่นเนี่ยชินโตแน่นอนแล้วก็มีอีกหลากหลายนิกายเยอะมากนะครับที่นี่
ครับ คือมันก็จะมีว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเทนไดเนี่ยมันก็จะเป็นพุทธ นิกายหนึ่งที่ เชื้อพระวงศ์เนี่ย นับถือก็จะเป็นเทนได
ครับ
ส่วนชินงอนเนี่ยก็จะเป็นของพวก คณะคหบดีเศรษฐี
ชินงอนจะมาเถิบมาในช่วงของยุคโชกุนแล้วนะครับอย่างโชกุนปฐมบทคนแรกของญี่ปุ่น
ขุนนาง ครับ อืม
นะครับผมก็นับถือนิกายชินงอนเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ส่วนเซนเนี่ยก็จะเป็นของพวกซามูไร นะแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือโจโดโจโดเนี่ยก็คือของชาวบ้านทั่วไปคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เทนไดที่จะต้องมีพิธีกรรมการ สวดการทำพิธีใหญ่โต ลองลงมาจนกระทั่งเซนเรียบง่ายโจโดนี่ชาวบ้านเลยธูปสองสามดอกก็ถือว่าเข้าถึง พุทธศาสนาแล้วเพราะนั้นเนี่ยวัดที่เราจะไปเนี่ยในทริปที่เป็นฮิโรชิมาชิโกกุเกียวโตไปดูใบไม้เปลี่ยนสีช่วงสุดท้ายเพราะนั้นวัดวาอารามที่เราจะไปช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็น
ใช่ครับ
พาทุกท่านกลับเข้าไปสัมผัสความเป็นธรรมชาติ
ครับผมแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นจริงๆแล้วเราจะเราสามารถพูดได้เลยว่าไม่ว่าเราจะไปที่ประเทศใดๆก็ตามนะครับผมจริงๆแล้วสถานที่ทางศาสนาก็คือเป็นสถานที่ที่สามารถดูวัฒนธรรมได้
ครับ
อ่านะครับเอกเอกลักษณ์วัฒนธรรมสถาปัตยกรรมของประเทศนั้นเนี่ยเราจะสามารถดูได้นะครับผมตรงที่ที่เป็นจุดท่องเที่ยวทางศาสนาถ้าส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ย ตามวัดต่างๆที่มีสวนสวยๆมีสวนเซนก็ดีหรือว่าต้นไม้ที่ประดับอยู่ในวัดเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทำเป็น พื้นที่ให้เรานั่ง
ครับ
นั่งชมความงามแบบเงียบๆคือ
อื ม
ผมอยากจะแนะนำเลยว่าเรียนเชิญเลยว่าถ้าท่านมีโอกาสไปไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ตามที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะหรือว่าหาในวัดไทยถ้าถ้ามีบรรยากาศแบบนั้นนะ
ครับ
แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเป็นจุดที่ให้นั่งมองสวนนึกออกไหม
อืม นั่งเรื่อยๆกินชาจิบชานะฮะ
นั่งเรื่อยๆมองใช่แล้วก็เงียบเงียบสงบ อันนั้นเนี่ยถ้าท่านมีเวลาเนี่ยไปนั่งประมาณสักห้านาทีสิบนาที เพลิน
เพลิน
แล้วก็ได้อะไรที่แบบ
อาจจะคิดอะไรออกก็ได้
ใช่แล้วก็สบายใจ
สบายใจนะ
นะฮะ อันนี้เรียนเชิญเลยว่าลองดูลองดูนะครับแล้วคนที่ไปเขาก็จะรู้กันนะเขาจะไม่พูด
<laughs> ครับ ครับ
เพราะทุกคนเนี่ยรู้ว่าถ้านั่งอยู่นั้นคือเขาจะต้อง สัมผัส วิธีแบบนี้นะฮะไปนั่งดูสวนสวยๆครับนะ
อือฮึครับผม ใช่ครับ แล้วก็ช่วงนี้ถือว่า ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะฮะของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะฮะของญี่ปุ่นแล้วนะครับพอหมดช่วงฤดูกาลของใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยมันก็จะเป็นฤดูกาลของฤดูหนาวแล้วครับหิมะญี่ปุ่นนะครับผม
ครับ อืม ซึ่ง
ซึ่งหิมะญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อมากๆเรียกว่าเป็นหิมะที่แห้งละเอียดนะครับผมคนหลายคนทั่วโลกอยากจะมาที่นี่มากๆอยากมาเล่นหิมะอยากมาเล่นสกีก็ไม่พ้นเกาะฮอกไกโดครับ
ครับ
ยังมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมเป็นช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับเราจะพาท่านไปที่เกาะฮอกไกโดกัน นะครับผมแต่เส้นทางนี้นะครับผมเดินทางเข้าที่โตเกียวก่อนแล้วค่อยๆล่องขึ้นไปครับพี่แม็ก
อืม
ผ่านโทโฮคุขึ้นไปฮะนะฮะแล้วก็นั่งชินคันเซ็นลอดอุโมงค์เซกังครับนะ
ครับ ครับ
ขึ้นไปที่ฮาโกดาเตะแล้วก็ไปพักที่นิเซโกะสองคืนนะโปรแกรมนี้ทั้งหมดเนี่ยคือแปดวันหกคืนนะนิเซโกะสองคืนซึ่งที่นี่นอนที่ฮิลตันนิเซโกะ
อือ ฮะ ครับ
นะครับผมให้ทุกคนได้เต็มอิ่มกับสกีกับหิมะแรกของฮอกไกโดนะครับผมซึ่งพ่อแม่พี่น้องคนไหนนึกถึงสกีหรืออยากพาลูกหลานไปเล่นสกีครับโปรแกรมนี้เหมาะมากครับผมซึ่งสามารถเต็มอรรถรสนะครับผมของการท่องเที่ยวล่องขึ้นไป
ไปฮอกไกโด เคล็ดลับผมจะบอกให้อย่างนี้ว่าถ้าทุกท่านอยากจะไปฮอกไกโดเนี่ยรีบจองทริปนี้เพราะถ้าทุกท่านช้ายิ่งช้า
ครับ
ตั๋วเครื่องบินแพง ตั๋วเครื่องบินเนี่ย
แล้วหลายหลายคนของเราถ้าจะไปก็จะชอบเออ
ขึ้นก่อนเลย
business มีไหมคะ business class ยังอยู่ไหมคะ
ต้องรีบจองนะครับ
ต้องรีบจองนะครับผมเพราะว่าเราไปฮอกไกโดเราไปลงโตเกียวแล้วก็ออกจากฮอกไกโด
นะฮะ โอ้แต่ช่วงนั้นผมเสียดายนะเนี่ยอยากไปด้วยยังแต่ผมยังอยู่ที่สวิตเลย
นะครับ อ๋อคุณพี่พี่ตะเกิงยังจะกลับมาวันที่ ยี่สิบสองนี่ครับใช่ไหมฮะ
ครับผม
แต่โปรแกรมนี้ช่วงช่วงปีสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าใครสนใจนะครับลองโทรสอบถามเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างที่เราขึ้นเอาไว้นะครับแล้วก็สอบถามน้องๆของเราเลยว่ามีโปรแกรมญี่ปุ่นอะไรที่อยากจะให้พี่ไปเที่ยวบ้างนะครับ
ครับ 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 สัปดาห์หน้านะฮะเราพาทุกท่านไปล่องเรือ
ครับ
สเปนโปรตุเกสแล้วก็ช่องแคบยิบรอลตาร์นะฮะสัปดาห์นี้นะฮะผมกับคุณอั๋นลาไปก่อนนะครับ
ครับ
นะฮะสัปดาห์หน้าเราก็ยังคงจะเป็นเสื้อตัวนี้กับ
ครับ
ยูกาตะเหมือนเหมือนเดิม
หรือเปล่าเดี๋ยวก่อน
หรือเปล่าดูก่อนนะฮะสวัสดีครับ
<laughs> นะครับ สวัสดีครับ